MPV ที่ขับดีที่สุดในประเทศจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก Ford Everest นั่นเองนะครับผมและเราเอามาเป็นแพ็คคู่กันอีกแล้วนะฮะสีดำสีขาวไมล์น้อยๆทั้งคู่กันเลยนะครับดำหมื่นกว่ากิโล สีขาว 30,000 กว่ากิโล น้อยจริงๆ รถปี 2022 ทั้งคู่ และเป็น 2.0 Bi-Turbo Titanium Plus นะครับ ขับ 2 ท็อปสุด ออปชั่นให้มาจัดหนักจัดเต็มแน่นอนขาดไปแค่ขับ 4 ล้อแค่นั้นเองนะฮะ เดี๋ยวพาดูออปชั่นรอบคันกันเลยดีกว่าว่า คันนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ไฟหน้าครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับผมมีไฟส่องกลางคืนที่บอกเลยว่าสว่างมากๆนะครับและ daylight ของเขาสวยงามมากๆนะฮะกระจังหน้าของเขาเป็นโครเมียมใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะฮะทำให้รถดูดุดูลุยดูเท่จริงๆนะครับผม parking sensor รอบคันมีมาให้เซ็นเซอร์ตรวจจับนู่นนี่นั่นมีมาให้นะครับระบบความปลอดภัยบอกเลยว่าใส่มาจัดเต็มแน่นอนนะครับแล้วเจ้า Everest ก็มี Fog Lamp LED มาให้ใช้งานอีกด้วยนะครับผมมาต่อที่ด้านข้างดีกว่าคันนี้มาพร้อมกับแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับซึ่งเป็นแบรนด์เดียวเลยที่ใส่ 20 นิ้วมาตั้งแต่โฉมก่อนแต่ขับดีไม่กระด้างแต่อย่างใดนะครับรัดมากับยางกู๊ดเยียนะครับปี 2022 ติดรถมาแต่ไมล์มันน้อยจริงๆนะครับทุกคนแต่สำหรับเจ้าคันขาวนะครับคันนี้ได้ล้อ Wildtrak มานะครับผมรัดมากับยางกู๊ดเยียเช่นเดียวกันนะครับ 2024 กันเลยใหม่มากๆนะครับมีเอกลักษณ์แตกต่างกันนะครับคันขาวมี wrap หลังคาสีดำมาด้วยนะครับแต่ราคาบอกเลยว่าเปิดเท่ากันแน่นอนนะครับมาต่อที่กระจกมองข้างกันดีกว่านะครับมี blind spot warning มาให้นะฮะรวมถึงตัดแสงอัตโนมัติด้วยและกล้องรอบคันมีมาให้ใช้งานชัดเจนมากๆนะครับไม่ต้องไปหาติดที่อื่นเลยนะฮะรวมถึงไฟเลี้ยว LED ก็ฝังอยู่ตรงที่กระจกมองข้างของเขาด้วยนะครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ด้านท้ายดีกว่า มีอะไรเท่ๆบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับก็คือไฟท้ายที่เป็น LED ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูกันนิดนึงนะครับมี kick sensor ไว้ให้ใช้งานเตะแม่นๆแบบนี้เลยนะครับและ พื้นที่การเก็บของบอกเลยว่ากว้างมากๆ เบาะสามารถพับราบได้ไม่ได้พับแขวนเหมือนแบรนด์ไหนแบรนด์หนึ่งนะครับผมใช้แค่กดลงไปจึ๊กเดียวเบาะก็พับให้คุณเรียบร้อยนะครับผมคันนี้ได้พรม 5D รอบคันมาด้วยนะครับ สวยงามมากๆ สีน้ำตาลส้มแบบนี้ เปิดขึ้นมาตรงนี้ก็มีชุดยกรถนะครับ อุปกรณ์อยู่ครบแน่นอนนะฮะและทั้ง 2 คันนี้นะครับ รถปี 22 warranty ศูนย์ยังเหลือถึงปี 2027 กันเลยนะครับ เพราะเขาให้มา 5 ปีกันเต็มๆเลยนะ เบาะรอบคันเนี่ยได้เป็นสีดำทั้งหมดนะครับผมและเบาะคู่หน้าสามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง 10 ทิศทางกันเลยนะฮะแผงประตูและคอนโซลก็ใช้โทนสีดำตัดกับโครเมียมแบบนี้นะครับก็ดูหรูหราไปอีกแบบหนึ่งและที่เด่นสะดุดตามากที่สุดของเขาเลยคือจอกลางนะฮะขนาดใหญ่มากๆ 12 นิ้วและเป็น Full LED ด้วยรองรับการเชื่อมต่อได้ทุกรูปแบบ Apple CarPlay Android Auto ได้ทั้งนั้นนะฮะสามารถแบ่งฟังก์ชันใช้กับตัว Air ได้ด้วยนะครับปรับแยกอิสระซ้ายขวาหรือจะใช้ปรับหมุนแบบคลาสสิกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมมาต่อที่เกียร์ดีกว่านะครับให้มาเป็นเกียร์อัตโนมัติถึง 10 สปีดพ่วงมากับเครื่องยนต์ดีเซลที่เป็น 2,000 ซีซีเทอร์โบคู่แบบนี้นะฮะประหยัดน้ำมันด้วยและแรงมากๆนะครับเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะครับและโหมดการขับขี่โหมดความปลอดภัยมีมาให้จัดเต็มแน่นอนนะครับมาต่อที่พวงมาลัยดีกว่าพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับควบคุมจอกลางได้ตั้ง cruise control ได้นะครับและมองลึกลงไปหน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะครับก็เป็น Full LED เช่นเดียวกันนะครับไม่มีรุ่นไหนนะครับที่ให้ panoramic sunroof มาบานใหญ่เท่านี้อีกแล้วนะครับผมยาวมากๆนะครับสามารถเปิดได้ด้วยนะนี่เปิดได้ครึ่งบานแบบนี้นะครับ มาต่อกันที่ด้านหลังของคันถัดมากันบ้างดีกว่านะครับ บอกเลยออปชั่นมันเหมือนกันนะฮะจะรีวิวคันไหนก็เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ panoramic sunroof มีให้ใช้งานเหมือนกันนะฮะแอร์รอบคันมีมาให้ใช้งานเหมือนกัน สามารถปรับความแรงของแอร์ได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ และมีที่เสียบ USB A และ C มาให้เลยทั้ง 2 แบบนะครับ รวมถึงมีปลั๊กไฟบ้านนะครับ ที่วางแขนมีมาให้ใช้งานนะครับ รวมถึงมีที่วางแก้วนะครับ ที่วางแขนเขามีกระดูกงูไว้ล็อกด้วยนะครับ และเบาะคันนี้สามารถปรับเอนได้แทบจะเป็นองศานอนอยู่แล้วนะครับ ทุกท่าน นี่เลยนั่งสบายจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราลงไปสรุปราคาของเจ้า 2 คันนี้กันดีกว่าว่าจะเปิดราคาเท่าไหร่คุ้มค่าแค่ไหนไปเปิดราคากันอยู่ที่ 1,359,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วแต่ใครจะเลือกได้เลยว่าจะเอาสีขาวหรือจะเอาสีดำนะครับ และถ้าหากสนใจ Ford Everest ทั้งสองคันนี้นะครับ สามารถโทรหาผมได้เลยที่เบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ข้างหน้านี้ และเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆดีๆจาก HPC Garage ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC สวัสดีครับ